ถ้าคุณเผลอทำมีดบาดมือ คุณคงรู้ว่าพลาสเตอร์จะมีประโยชน์แค่ไหน แต่แผ่นปิดที่ช่วยรักษาแผลเหล่านี้มีกรรมวิธีการผลิตอย่างไร ขั้นตอนแรกของการผลิตพลาสเตอร์ก็คือการผสมกาว โดยใช้เม็ดยางเหล่านี้ การผสมกาวต้องใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมง และที่สำคัญต้องผสมให้ถูกส่วน ถ้ากาวเหนียวไป พลาสเตอร์ก็อาจทำให้เราเจ็บตัวแทนที่จะดีขึ้น ขั้นต่อไปผ้าม้วนใหญ่จะถูกป้อนเข้าเครื่อง ผ้าแต่ละม้วนหนักหนึ่งตัน กาวจะต้องแผ่ไปทั่วผ้าเพื่อเป็นแผ่นฐานของพลาสเตอร์ ส่วนผสมกาวจะถูกปั๊มผ่านท่อเพื่อเตรียมทาลงไปบนผ้า นี่อาจดูเหมือนกระบอกสีขาวแต่จริงๆแล้วมันคือส่วนผสมกาวที่ถูกยึดให้เข้าที่ด้วยลูกเหล็ก น้ำหนักของลูกเหล็กและลูกกลิ้งทำให้เราแน่ใจได้ว่าชั้นกาวบางๆจะแผ่ไปทั่วผ้า ขั้นต่อไปเป็นการเดินทางผ่านอุโมงค์อบแห้ง อุโมงค์นี้ยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตร และมีกระบวนการที่น่าสนใจเกิดขึ้นภายในนั้น แผลต้องไม่อับ พลาสเตอร์จึงต้องมีรูพรุน เมื่อผ้าผ่านเข้าไปในอุโมงค์ เครื่องจะพ่นลมลงมาเจาะชั้นกาวจนเป็นรูเล็กๆ คงไม่มีใครในโลกที่จะใช้พลาสเตอร์กว้างหนึ่งเมตรและยาวสองกิโลเมตรปิดแผล เราจึงต้องตัดให้มีขนาดพอเหมาะ คมมีดเล็กๆจะกรีดลงไปบนผ้าม้วนใหญ่ ทำให้เกิดเป็นพลาสเตอร์ที่มีความกว้างเพียงหกเซนติเมตร แต่ตอนนี้พลาสเตอร์ยังขาดของสำคัญบางอย่าง แผ่นยาตรงกลางนั่นเอง เมื่อตัดผ้าได้ขนาดแล้ว คนงานจะติดแผ่นที่หายลงไปบนผ้า ม้วนผ้าจะถูกป้อนเข้าเครื่อง และค่อยๆสาวผ่านไปตามแกน และเมื่อม้วนกลับก็จะมีแผ่นซึมซับติดอยู่ตรงกลาง แผ่นซึมซับซึ่งทำมาจากใยสังเคราะห์นี้มีหน้าที่สำคัญสองประการ ประการแรกช่วยดูดซับของเหลวจากแผล แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือมันจะไม่ติดกับแผล เมื่อติดเรียบร้อยแล้ว เครื่องจักรตัวต่อไปจะติดแผ่นพลาสติกสองแผ่นลงไป เพื่อให้พลาสเตอร์สะอาดจนกว่าจะใช้ เมื่อผลิตพลาสเตอร์เสร็จม้วนหนึ่ง คนงานก็จะสอดแกนเปล่าเข้าที่ และเริ่มกระบวนการทั้งหมดอีกครั้ง เมื่อมีดบาดมือแผลที่เปิดอาจทำให้ติดเชื้อได้ง่ายแต่พลาสเตอร์จะเป็นเกราะชั่วคราวที่ช่วยป้องกันแผลไว้ในขณะที่ร่างกายสร้างผิวใหม่ ตามที่ได้ชมกันมาแล้วว่าพลาสเตอร์จะมีรูพรุนซึ่งช่วยให้อากาศไหลผ่านได้แต่เชื้อโรคและแบคทีเรียผ่านไม่ได้ พลาสเตอร์สมัยใหม่ยังมีอนุภาคเงินซึ่งมีคุณสมบัติในการต่อต้านแบคทีเรียได้ดีติดอยู่ด้วย แต่ยังมีอีกทางเลือกที่ร้อนแรงกว่าเชื่อหรือไม่มันคือพริกป่น ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าความร้อนจากพริกป่นไม่เพียงแต่จะช่วยรักษาแผลยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและบรรเทาอาการเจ็บปวดด้วย ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ผู้ติดพลาสเตอร์ส่วนใหญ่ไม่อยากเจอก็คงเป็นความเจ็บปวดจากการดึงพลาสเตอร์และมีขนหรือหนังติดมาด้วย บริษัทแห่งนี้ได้ทำการทดลองผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์โดยมีเป้าหมายที่จะผลิตพลาสเตอร์ที่ติดแน่นเมื่อต้องการแต่ดึงออกได้ง่ายๆเมื่อแผลหาย นอกจากนี้ยังมีการทดสอบวัดความชื้นที่ผิวหนังเพื่อดูว่าพลาสเตอร์ยอมให้ผิวหนังหายใจได้ดีหรือไม่ ที่สายการผลิตตอนนี้ก็ได้เวลาบรรจุพลาสเตอร์ลงกล่องแล้ว บริษัทแห่งหนึ่งอ้างว่าตั้งแต่เริ่มผลิตบริษัทผลิตพลาสเตอร์ไปแล้วมากกว่า สิบหก ล้านไมล์มากพอที่จะพันรอบโลกได้ สี่ร้อย รอบเลยทีเดียว เมื่อพลาสเตอร์ถูกตัดผ่านไปบนสายพานเครื่องจะชั่งน้ำหนักและส่งลงกล่องกล่องที่ไม่เต็มจะถูกเป่าให้พ้นจากสายการผลิตมีแต่กล่องที่เต็มเท่านั้นที่ผ่านไปได้ เมื่อบรรจุลงกล่องเรียบร้อยก็จะถูกส่งไปจำหน่ายตามร้านค้าและร้านขายยาทั่วประเทศ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอุบัติเหตุที่จำเป็นต้องติดผิวหนังให้ต่อกันอีกครั้งปตทชวนรู้ฉลาดล้ำรู้หรือไม่นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ประดิษฐ์พลาสเตอร์ที่มีไมโครชิปฝังอยู่เพื่อติดตามอัตราการเต้นของหัวใจอุณหภูมิและระดับออกซิเจนของคนไข้